สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูได้มาบ้านเพื่อนแฟนหนูอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาปิ้งย่างกันค่ะ แต่ ก่อนจะปิ้งย่างหนูจะมาทำลาบค่ะ ลาบม่าม่าหมูสับ ให้เขากินด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาสับหมูก่อนค่ะ
Was ist?
ไม่ได้ซื้อหมูที่ว่า หมูสับมาค่ะ ซื้อหมูแบบนี้มา เดี๋ยวจะมาทำการตับค่ะ
Ja, wie extra groß oder was?
ขอสับแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนสับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนอื่นกันต่อค่ะ จากนั้นก็มาหั่นหอมค่ะ เอาครึ่งเดียวพอค่ะ จากนั้นก็ต้นหอมค่ะ วันนี้หนูไม่ได้มีผักชีนะคะ ไม่ได้ไปซื้อของ เลยไม่มีผักชีใส่ ถ้าเพื่อนมีเพื่อนๆก็ใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องหั่นค่ะ สาระแหน่ค่ะ รูดเอาเลยค่ะ สาระแหน่ที่บ้านนะคะเนี่ยเก็บมา
Das ist ja ein Ding, wenn so ein langes Messer hat.
แบน
Ja.
จากนั้นเราก็มาต้มมาม่าก่อนค่ะ ค่อยลวกหมูทีหลังค่ะ
Euro, was Herstellung vielleicht in Euro.
มาบ้านเพื่อนคนนี้คือ หาอะไรเองทำเองเลยค่ะ <laughs> มาบ่อย ไม่ต้องเดือดร้อนให้มาหาให้ค่ะ สนิทกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตัก
ตอนนั้นเกดก็ยังเด็กไปก็แบบยังเด็กอะไรเงี้ยแต่พอโตขึ้นเราทำงานไอ้เรื่องพวกนั้นอะมันเล็กน้อยอะเราก็ไม่ต้องงอนกันดีกว่าหลังๆก็เลยแบบ จะไม่ค่อยมีงอนกันหรืออะไรกันส่วนมากคลิปที่ทุกคนจะเห็นในช่องเอช่องไปอะไรเงี้ยโอ๊ยไม่กล้าดูแล้วอันเนี้ย
เดี๋ยวเรามาลวกหมูต่อค่ะ
<laughs> เดี๋ยวน้ำตามา
จากนั้นก็ เราก็มาลวก
Da habe ich so Akte da, rausgesucht, da kriege ich was sie da einfach ne?
หมูต่อค่ะ
Ich mach das auch.
เดี๋ยวจะ เอาน้ำซุปหมูไป
Ich filme das jetzt auch.
ใส่น้ำยำด้วยค่ะ
Filme.
Patientenverfügung.
คนๆค่ะ
Welche war das?
Einfach so ist wichtig.
Hä?
เพื่อให้
Wichtig.
หมูเขาไม่ ติดกันเป็นก้อนค่ะ
Verstehst du?
นี่ค่ะเพื่อนสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปลงมือทำลาบมาม่ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว ใส่ไปหมดเลยค่ะ
Er macht's aus, ich mach's aus.
ใส่มะนาวค่ะ
Das sind böse Sachen. Nimmst die mit.
ใส่ชูรสไปแล้วนะคะ แล้วก็
Meiste gibt es Christbaums.
ข้าวคั่วค่ะ
Ist doch egal. Was soll das wieder? Das sind eh sauber. Da ist das. Da von der Enkel gibt es meiste, ne? Verschiedene.
เสร็จแล้วก็พริกป่นค่ะ
Nimmst die daheim mit.
ใส่นิดเดียวพอค่ะ เพราะว่า จะทำให้เขากินค่ะ ให้ฝรั่งกินนะคะ <laughs> เดี๋ยวหนูค่อยใส่พริกเพิ่มทีหลังค่ะ น้ำปลาค่ะ ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย กลัวเขากินไม่ได้ค่ะ เลย เดี๋ยวทำแยกต่างหากค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่นี่เลยค่ะ ผักเครื่องเคียงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอปิ้งย่างค่ะ เดี๋ยวจะกินนี่รองท้อง เอาเด้อ
Und wie heißt
ชาร์ป
Nee,
Ja, ich mag's.
สองหนุ่มกินมาม่าค่ะ ลาบมาม่า